เราจะเชิญเชิญครูติ๊กครับไป
ทั้งหมด
training
ครับแล้วก็ยืนแยกเท้าให้น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าทั้งสองข้างครับ ชูมือขึ้นสูงครับ
สองแขนครับ
สองแขนนะครับ อ่าพิ้วๆหน่อยครับพิ้วหน่อยดอกทานตะวันมันต้องลมครับเอาลมไปทางซ้าย ลมมาทางขวา
สวยงามจริงๆครับ
ลมมาทางซ้าย
ขอบ
ลมมาทางขวา
ที่ห้านะครับขอบคุณกลุ่มที่ห้า
ลมไปข้างหน้า
เอ้ย
ลมมาข้างหลังโอ้โหลมมันพิ้วดีจริงเอาลมแรงลมแรงไปทั้งต้นเลยไปทั้งต้นเลยมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเอามาทั้งหน้าแล้วมาทั้งหลังเอาไปทางซ้ายอีกแล้วแล้วก็พูดตามดอกทานตะวันนั้นงามหรู
นั่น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  ดอกทานตะวันนั้นงามหรู
งามเชิดชูบานแข่งกับแสงตะวัน
งามเชิดชูบานแข่งกับแสงตะวัน
เอามือมาทำเป็นหมวกทั้งสองข้างเลย แดดจะร้อนลมจะแรงสักเพียงไหน
แดดจะร้อนลมจะแรงสักเพียงไหนโยกไปด้วยครับ
ทนทานได้ไม่เหี่ยวและเฉาพัน
ทนทานได้ไม่เหี่ยวและเฉาพลัน
เอานิ้วโป้งมาที่หัวใจตัวเองทั้งสองข้างเลยครับ
สองนิ้วแล้วสองนิ้วชี้
เรานี้เป็นคนไทย
เรานี้เป็นคนไทย
จงมาร่วมใจและใคร่กันดีกว่า
จงมาร่วมใจรักใคร่กันดีกว่า
แล้วย่อตัวลงครับ
ย่อเข่าฮะ
แล้วก่อนออกเดินทางครับเช็คลมยางนะครับหมุนหมุนครับหมุน เอามือไว้ตรงนี้ครับหมุนครับหมุนลมยางเต็มหรือยัง เต็มหรือยัง
เต็มแล้ว
ลมยางเต็มแล้วเช็คหม้อน้ำเอาหมุนหมุนหมุน อ่า
อย่าลืมช่วยกันส่งเสียงด้วยนะครับ
เช็คหม้อน้ำหม้อน้ำเต็มหรือยัง
เต็มแล้วยัง
แล้วขันหัวน็อตหน่อยแล้วเอาแล้วหมุนขันหัวน็อตหน่อยหัวน็อตเต็มหรือยัง
แม่กลุ่มที่หนึ่งนี่
เต็มแล้วใช่ไหม
ผิวเหลือเกินนะ
เต็มแล้วก็พูดว่าลา
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ดอกทานตะวันนั้นงามรู้งามจะชูบานแห่งกระแสตะวันแดดจะร้อนลมจะแรงสักเพียงไหน ทนทานได้ไม่เหี่ยวและเฉาพลันตัวเองเรานี่เป็นคนไทยจงมาร่วมใจรักใครกันดีกว่า ลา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 ขอเสียงลา
เสียง ลา
กลุ่มไหนจะมีเสียงลาลาที่ดังที่สุด
ดังเอก ลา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 
เสียงลาลา
ลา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 
ลาลาลา
เอาชูมือ
ดอกทานตะวันงามรู้ งามจะชูแห่งกระแสตะวัน แดดจะร้อนลมจะแรงสักเพียงใด ทนทานได้ไม่เหี่ยวและเฉาไฟ เรานั้นเป็นคนไทยจงมาร่วมใจรักใครกันดีกว่า ลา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 
เสียงเสียง
ลาลา
เสียง กระตุ้นเลยครับพี่
ดังอีก
ลา
ดังขึ้นอีกครับสองมีเสียงไหม